สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นกันนะคะ สำหรับรุ่นนี้มี 2 ระบบ คือ ควบคุมอุณหภูมิและควบคุมความชื้นในเครื่องเดียวกัน อธิบายแบบง่ายๆ ถ้าบ้านนกของคุณประสบปัญหาเรื่องความชื้นไม่พอ เราจะปรับโหมดไปที่ปุ่ม HUMIDITY ควบคู่กับการปรับไปที่โหมด Low จากนั้นตั้งค่าความชื้นที่ต้องการ เพื่อควบคุมเครื่องพ่นหมอกหรือปั๊มน้ำให้ทำงาน เพื่อเพิ่มความชื้น ในกรณีที่ความชื้นเกิน ให้เปลี่ยนโหมดไปที่โหมด High ใช้ควบคุมพัดลมเพื่อดูดความชื้นออกจากตึก กรณีที่เราจะควบคุมอุณหภูมิ ให้ปรับไปที่ปุ่ม TEMPERATURE ควบคู่กับการปรับโหมดไปที่โหมด High เพื่อควบคุมปั๊ม หรือพัดลมระบายอากาศ สำหรับท่านที่สนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นสำหรับเครื่องนี้ได้ที่
สวิฟเลตเซ็นเตอร์